ใครที่กำลังรู้สึกเหนื่อย ล้า หรือว่าพลังงานตกนะคะ EP นี้เหมาะกับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน EP ที่ 88 นะคะ ใน EP นี้จะมาชวนคุยถึงเรื่อง 7 นิสัยที่จะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเรา แล้วก็หยุดความเหนื่อยล้าลงนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า EP นี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากบทความใน Medium ที่ชื่อว่า 7 Daily Habits to Naturally Boost Your Energy and Stop Feeling Tired นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเอ็มก็ทำงานหนักมากเลยนะคะ ทำงาน 7 วันเลย แล้วในวันทำงานเนี่ยนะคะ ก็เริ่มงานตั้งแต่เช้า 8 โมง เลิกงานอีกทีนะคะ รู้ตัวอีกทีก็ 4-5 ทุ่มแล้วนะคะ ต้องถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ tough เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ปกติเนี่ยจะเว้นไว้สำหรับเป็นวันพักนะคะ ก็ไปช่วยจัดออนไลน์เวิร์กช็อปมานะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าพลังงานเนี่ยมันใช้ไปทั้งอาทิตย์เลยโดยที่ไม่ได้หยุดพักนะคะ แม้ว่าจะเป็นงานชุบชูจิตใจของเราก็ตาม แต่ว่าทีนี้ค่ะ พอสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมัน productive มากๆ ทำงานหนักมากๆนะคะ พอเข้า week ที่ 2 ของสัปดาห์เนี่ย เรารู้สึกว่า energy เรามันตกลงนะคะ ความขยัน ความ productive หรือว่าเราสามารถจัดการอะไรต่างๆได้ดีเนี่ย พลังงานมันตกลง แล้วก็งานเนี่ยไม่ได้ผลอย่างที่เราตั้งใจไว้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีให้เราสามารถที่จะ boost up พลังงานของตัวเองกลับมา แล้วกลับมามี productivity ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็เลยไปเจอบทความนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นนิสัยที่มันไม่ได้ยาก แล้วก็จริงๆแล้วเราก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าบางทีเราก็หลงลืมมันไปนะคะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เราเนี่ยเหนื่อยๆเพลียๆล้าๆเราก็มักจะตัดสินใจอะไรแบบขอไปทีแบบเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจที่จะตัดสินใจแบบนั้นทำให้เราตัดสินใจได้แบบผิดพลาดนะคะ แล้วก็ไม่แบบชาร์ปก็คือไม่แบบแม่นยำเหมือนเคย หรือว่าบางทีเนี่ยการที่เราเหนื่อยๆเพลียๆล้าๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรำคาญสิ่งต่างๆรอบตัวได้ง่ายเลยนะคะ แม้ว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่ามันทำให้อารมณ์เรามันพลุ่งพล่านหรือว่าแบบหงุดหงิดได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าเราละเลยคุณภาพชีวิตที่เราเคยรักษามันไว้อย่างดี แล้วก็เรารักษามันไม่ได้ในช่วงที่เราเหนื่อยๆเพลียๆแล้วก็ช่างมันเถอะเราก็ทำแบบขอไปทีนะคะ แต่ในทางกลับกันเวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีพลัง เราจะรู้สึกว่ามีความสุข เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีแบบ productivity ทำงานได้มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีวินัยมากขึ้นนะคะ อันนี้เอมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะ เอมเป็นเลยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามีพลังฮึกเหิมสัปดาห์นี้จะต้องทำให้ได้ในเป้าหมายนั้นๆนะคะ แล้วก็ นอนมาอย่างเพียงพอได้พักผ่อนนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1วันเต็มๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีพลังแล้วก็พร้อมจะทำงานในวันจันทร์มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เราป้องกันไม่ให้เราเนี่ยพลังงานดีๆของเราเนี่ยตกลงนะคะ หรือว่าเหนื่อยๆล้าๆในวันจันทร์แบบโอ๊ย I hate Monday อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เราก็ใช้ชีวิตแบบเต็มที่อะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้วันจันทร์เนี่ยมันเหนื่อยๆล้าๆวันนี้ก็มาฟังกันเลยดีกว่านะคะว่ามีนิสัยอะไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มพลังงานของเราแล้วก็หยุดการเหนื่อยล้าในระหว่างสัปดาห์ลงนะคะ ข้อแรกนะคะ นิสัยแรกก็คืออย่าเช็คโทรศัพท์บ่อยจนเกินไป อันนี้เนี่ยในหลายๆบทความเนี่ยเขาก็พูดกันเลยนะคะว่าเอ้ยยูควรจะอยู่ห่างจากโทรศัพท์มือถือบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนบางทีเนี่ยเวลาที่เราเบื่อหรือว่าวันไหนที่เราแบบเหนื่อยๆแบบไม่ค่อยอยากทำงานอะลองสังเกตไหมคะว่าเราอะจะไถโทรศัพท์ของเราบ่อยขึ้น เช็ค Instagram บ้างในเวลางาน หรือว่าบางทีก็อ่านข่าวอะไรเรื่อยเปื่อยไปนะคะ เหมือนแบบมันไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานนั่นเองนะคะ เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากผลการวิจัยเนี่ยเราเนี่ยนะคะจะเช็คโทรศัพท์ต่อวันเนี่ยประมาณ 262 ครั้งต่อวันเลยนะคะ แล้วก็ average เวลาที่เราใช้เนี่ยต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 5.5 นาทีต่อครั้งนะคะ ซึ่งถือว่าเฮ้ยเปลืองพลังงานชีวิตเหมือนกันนะคะ เสียไปหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ในการใช้โทรศัพท์ ซึ่งเขาบอกว่าการที่เราใช้โทรศัพท์เนี่ยสมองของเราเนี่ยมันจะ process information ใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทางโซเชียลมีเดียหรือว่าใน LINE นะคะ แน่นอนในสังคมไทยเนี่ยเราก็ยังใช้ LINE ในการติดต่อซะส่วนใหญ่ มันก็เลยทำให้สมองของเราเนี่ยต้องใช้ทำงานเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คโทรศัพท์แบบต้องอ่านอย่างจริงจัง หรือว่าแค่แบบไถไปไถมา อันนี้ก็ใช้พลังงานเหมือนกัน เขาบอกว่าสมองเนี่ยนะคะจะต้อง process ข้อมูลต่อวันเนี่ยประมาณ 74 จิกะไบต์เลยนะคะมันเยอะขนาดไหนเขาบอกว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ย 500 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนที่แบบมีการศึกษาดีๆ สูงๆเนี่ยเขา consume หรือว่าใช้กระบวนการของสมองเนี่ยประมาณ 74 กิกะไบต์ตลอดทั้งชีวิตของเขา คิดดูเราใช้วันเดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้น information เนี่ยต่างๆมันเยอะมากๆ นั่นแปลว่าสมองของเราทำงานหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็สมองเนี่ยใช้พลังงานกับการเช็คโทรศัพท์เนี่ยประมาณ 20% ของพลังงานทั้งหมดที่เราใช้ต่อวันเลยนะคะ ลองคิดดูถ้าแค่เราไถ Instagram เช็ค TikTok หน่อย หรือว่าเช็ค Twitter เช็คข่าวแบบนี้นะคะ สมองเรามันก็เหนื่อยล้าแล้วมันก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะโดยที่ตัวเราอ่ะก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ นั่นเป็นสาเหตุที่คนเราหรือว่า พนักงานบริษัทหรือว่าใครก็ตามที่ใช้โทรศัพท์เยอะๆเนี่ยจะรู้สึกว่าพลังงานของเราถูก drain ออกหลังจากที่เราจบวันทำงานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปหรือว่าให้สมองเนี่ยเขาโฟกัสในสิ่งที่จำเป็นในเรื่องที่มีประโยชน์จริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการเช็คโทรศัพท์บ่อยจนเกินไปนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะหลายคนอาจจะเฮ้ยคาดไม่ถึงเลยว่าเฮ้ยแค่เราเช็คโทรศัพท์เล่นๆเองเนี่ยมันจะเปลืองพลังงานสมองของเราขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะแบบลองเช็คแบบชั่วโมงละครั้งดูนะคะว่าแบบถ้างานมันไม่ได้เร่งด่วนหรือว่ามันไม่ได้ถูกแบบตามหรือเรากำลังรอใครสักคนนึงส่ง information อะไรให้เราอย่างเงี้ยนะคะเราก็อาจจะสัก1ชั่วโมงเช็คครั้งหนึ่งแล้วก็เคลียร์ให้เสร็จนะคะแล้วกลับไปโฟกัสงานของเราต่อแล้วก็อีก1ชั่วโมงมาเช็คอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ย save พลังงานของเราในแต่ละวันได้นะคะอันนี้ก็ลองดูอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เอมจะลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูเหมือนกันนะคะแม้ว่ามันจะยากมากๆก็ตามเพราะว่างานของเราเนี่ยมันจะต้องโฟกัสกับ LINE กับอีเมลนะคะหรือว่าลูกค้าจะติดต่อมาทาง Official Line ของเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นจิตตกจะต้องเช็คบ่อยๆซึ่งแน่นอนมันก็ส่งผลให้เรารู้สึกว่าพลังงานเรามันถูกสูบไปทุกวันทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกที่เอ็มอยากจะเปลี่ยนนะคะแล้วก็คุณผู้ฟังท่านไหนนะคะที่ลองไปทดลองวิธีนี้แล้ว work ก็อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะคะนิสัยที่2นะคะนั่นก็คือการลองเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของคุณดูสิเขาบอกว่าไม่มีอะไรที่จะ drain พลังงานของคุณนะคะได้เท่ากับการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกๆวันไม่ว่าคุณจะทานอาหารแบบเดิมๆทำงานแบบเดิมๆหรือว่าคุณไปแบบปาร์ตี้หรือสังสรรค์กับคนกลุ่มเดิมๆหรือว่าดูซีรีส์เรื่องเดิมซ้ำๆนะคะ move on เป็นวงกลมหรือว่าเรากลับบ้านด้วยเส้นทางเส้นเดิมแบบไม่เคยเปลี่ยนเส้นทางเลยนะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ชีวิตเราช่างเบื่อหน่ายเหลือเกินมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพลังงานมันถูกสูบออกจากร่างของเราอย่างมากเพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ค่ะเราจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันของเราบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบแม้ว่าคุณจะทำงานเดิมแต่คุณลองปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของคุณให้มันแปลกใหม่มากขึ้นใช้เครื่องมืออะไรต่างๆมาทำให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นหรือว่าเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆในชีวิตเช่นเฮ้ยฉันตั้งใจว่าฉันจะทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จภายใน3เดือนหรือว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะซึ่งการที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยชีวิตมันก็จะมีสีสันมากขึ้นหรืออย่างง่ายที่สุดนะคะหลายคนอาจจะกลับไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วนะคะก็เวลาที่คุณไปทำงานเนี่ยคุณก็อาจจะลองเปลี่ยนเส้นทางดูหรือว่าเฮ้ยตอนเช้ามันเสี่ยงเกินไปที่จะเปลี่ยนเส้นทางก็ลองเปลี่ยนเส้นทางตอน ขากลับบ้านดูนะคะเผื่อว่าเราจะเห็นวิวทิวทัศน์หรือบรรยากาศหรืออะไรต่างๆที่มันแตกต่างออกไปจากเดิมหรือคุณเคยขับรถไปทำงานคุณก็อาจจะลองเปลี่ยนเป็นใช้ Public Transport ดูก็ได้นะคะอันนี้ก็อาจจะทำให้สร้างความแปลกใหม่ให้กับชีวิตหรือว่าใครที่มีแฟนหรือใครที่แต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวก็ลองทำกิจวัตรอะไรแปลกๆใหม่ๆกับคู่ชีวิตของคุณนะคะกับสามีหรือภรรยาหรือว่ากับลูกดูนะคะมันอาจจะแบบมีความแปลกใหม่ในชีวิตมากขึ้นก็ได้นะคะหรือว่าใครที่ตอนนี้นะสามารถที่ work anywhere ได้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องนั่งที่โต๊ะที่ทำงานของคุณเหมือนเดิมนะคะอาจจะเปลี่ยนเฮ้ยวันนี้ลองไปร้านกาแฟร้านใหม่ที่เงียบแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศเราอาจจะได้ fresh idea หรือว่าความคิดที่มันแบบสดใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งการเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรา boost พลังงานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังทำอะไรเดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเหี่ยวลงทุกวันนะคะก็ลองเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันเล็กๆน้อยๆของเรานะคะเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อยอาจจะเริ่มจากเรื่องงานก่อนหรือว่าเรื่องส่วนตัวก่อนอันนี้แล้วแต่ถนัดแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะแล้วเราอาจจะเห็นผลลัพธ์ที่มันแตกต่างไปจากเดิมก็ได้นั่นเองนะคะนิสัยที่3นะคะที่เราควรจะมาโฟกัสนั่นก็คือการบริโภคคาเฟอีนอย่างชาญฉลาดนะคะหลายคนอาจจะแบบติดกาแฟ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราสามารถดื่มกาแฟได้จนแบบหัวค่ำหลังอาหารเย็นเราก็ยังดื่มกาแฟได้อยู่และเราก็ยังนอนหลับได้แบบปกตินะคะเคยมีพี่ที่ออฟฟิศเนี่ยเคยพูดอย่างนี้กับเอมนะคะแล้วเขาก็บอกว่าโอ้ยพี่สามารถดื่มกาแฟ 3 ทุ่มพี่ก็นอนหลับได้แบบสบายแต่เราดูสารร่างเขาเวลาที่เขามาทำงานแล้วเนี่ยเราก็รู้เลยว่าคุณอะนอนหลับได้จริงแต่คุณหลับไม่สนิทแน่นอนนะคะเพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยมันทำให้คุณแบบ alert สมองมันยังตื่นอยู่แล้วมันก็สมองมันไม่ได้พักผ่อนอย่างจริงๆจังๆอย่างที่มันควรจะเป็นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆงานวิจัยเนี่ยเขาก็เลยจะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องดื่มกาแฟคุณดื่มได้ดื่มช่วงเช้าแต่พอช่วงบ่ายเนี่ยให้ลองสังเกตตัวเองดูสิว่าเวลาไหนที่แบบสมมุติว่าก่อนบ่ายสามถ้าดื่มก่อนบ่ายสามแล้วเนี่ยเรายังหลับได้ลึกหลับได้สนิทตามเวลาที่เรากำหนดไว้อันนั้นก็เป็นเวลาที่เหมาะสมกับคุณนะคะอย่างของส่วนตัวของเอมเนี่ยเอมก็จะดื่มกาแฟตอนเช้าให้จบนะคะแต่ว่าพอหลังอาหารมื้อเที่ยงเนี่ยบางทีมันก็ต้องดื่มบ้างแต่ก็พยายามดื่มให้มันเสร็จสิ้นก่อนบ่ายสองเพื่อที่จะได้หลับอย่างสนิทนะคะอันนี้ลองสังเกตดูว่าคุณผู้ฟังเนี่ย ดื่มกี่แก้วต่อวันแล้วมันแบบโอเคมันยังหลับได้สนิทนะคะอันนี้อยากเข้าข้างตัวเองให้ลองสังเกตตัวเองจริงๆว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าคุณมีเครื่องมือในการวัดการนอนของคุณแล้วแบบคุณหลับลึกได้แล้วคุณหลับอย่างมีคุณภาพเนี่ยก็ให้ยึดเวลาการดื่มคาเฟอีนณเวลานั้นนะคะที่เราหยุดแก้วสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่กี่โมงให้สติ๊กกับเวลานี้ไปเลยนะคะเพื่อที่ว่าเราเนี่ยก็จะได้หลับอย่างเพียงพอนะคะเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคาเฟอีนไม่ดี คาเฟอีนเนี่ยมีส่วนช่วยในการที่ทำให้การทำงานของเรามันรอดไปแต่ละวันได้จริงๆนะคะแต่ว่าการที่ทำอะไรมากเกินไปดื่มมากเกินไปหรือว่าดื่มดึกเกินไปเนี่ยมันก็ส่งผลต่อคุณภาพการนอนของเราซึ่งมันก็จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้านะคะแล้วก็รู้สึกแบบเหนื่อยๆในวันต่อไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องเซฟพลังของเราให้มันได้ทั้งอาทิตย์นั่นเองนะคะข้อที่4นะคะอันนี้ก็คืออาจจะเบื่อๆหน่อยแต่ว่าก็ยังต้องขอย้ำกันเรื่องนอน 7-8 ชั่วโมงนะคะอันนี้เนี่ยเรามีการทดลองกับน้องที่ออฟฟิศนะคะแล้วก็จะมีน้องที่เราสนิทและเราก็จะคุยกันนะคะก่อนหน้านี้เกือบทุกวันจะมีการทักไลน์มาง่วงจุงง่วงจังวันนี้รู้สึกเหนื่อยจังเพลียจังขี้เกียจจังพอง่วงอะไรแบบนี้นะคะแต่หลังจากที่น้องนะคะกับเอมเนี่ยมีการปรับเวลานอนให้เรานอนเร็วขึ้นประมาณไม่เกินเที่ยงคืนอะแต่ก่อนเราก็นอนตีหนึ่งตีสองแบบนี้นะคะพอปรับมานอนก่อนเที่ยงคืนแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเรามีพลังในการที่จะไปทำงานต่อทำให้เราเนี่ยทำงานได้แบบเฮ้ย productive มากขึ้นรู้สึกมีพลังมากขึ้นนะคะแล้วพร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาในแต่ละวันมากขึ้นแล้วว่าคำบ่นในแต่ละวันที่เราพิมพ์หากันเนี่ยมันแทบจะหมดไปหรือว่าน้อยมากๆเลยนะคะที่เราจะพิมพ์บ่นหากันว่าเฮ้ยวันนี้ง่วงจังอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆการนอนให้เพียงพอเนี่ยมันช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพจริงๆหลายคนอาจจะบอกโอ้ยจะไปนอนแบบวันๆนึง 7-8 ชั่วโมงเรามีเวลานอนอยู่ตั้งเยอะตอนที่เราตายนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าก่อนที่เราจะตายเนี่ยโรคต่างๆมันก็จะรุมเร้าเรานะคะถ้าเรานอนหลับอย่างไม่เพียงพอแล้วก็ไม่มีคุณภาพมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพของเราในระยะยาวนะคะโดยเฉพาะน้องๆแบบอายุ20กว่าอาจจะไม่รู้สึกมากแต่พอคุณเริ่มเป็นวัยกลางคนอย่างเอมนะคะหรือว่าเป็นอย่างเพื่อนร่วมงานเนี่ยเราเริ่มจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันส่งผลกระทบกับสุขภาพของเราจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเฮ้ยหลายคนอาจจะมีเรื่องแบบความดันโลหิตสูงหลายคนเริ่มเป็นเบาหวานหรือว่าส่งผลต่อโรคหัวใจแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราแม้ว่าเราจะมีเวลานอนตอนที่เราตายไปแล้วก็ตามแต่ว่าก่อนหน้านั้นถ้าเราโรครุมเร้าหรือว่าเราสุขภาพไม่ดีมันก็คงจะไม่คุ้มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะลดเวลาอื่นๆในกิจกรรมอื่นๆลงแล้วก็โฟกัสกับการนอนที่มันมีคุณภาพมากขึ้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังมากขึ้นนะคะอันนี้มันอาจจะเบื่อๆหน่อยที่แบบเราพูดกันบ่อยๆนะคะบางทีตัวส่วนตัวเอมเองก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าพอเรา กลับมาโฟกัสในเรื่องการนอนให้มันเพียงพอเนี่ยมันก็ทำให้สมองของเรา bright นะคะแล้วก็สุขภาพจิตอะไรต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นแม้ว่างานเราจะหนักมากก็ตามนะคะแล้วก็การที่จะทำให้หลับอย่างสนิทแน่นอนโอ้โหเรื่องดื่มกาแฟเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วนะคะหรือว่าเราอาจจะต้องแบบหยุดพักการใช้แบบสมาร์ทโฟน iPad แท็บเล็ตอะไรต่างๆของเราเนี่ยสัก1ชั่วโมงก่อนที่เราจะนอนนะคะเพื่อป้องกัน blue light เนาะที่จะทำให้เราแบบเฮ้ยสมองเรามันแบบตื่นแล้วก็นอนหลับไม่สนิทนะคะหรือว่าแบบเฮ้ยลองแบบ calm down เนาะเหมือนเวลาออกกำลังกายเนี่ยมันจะต้องมีการที่เฮ้ยเราต้องมี cool down ก่อนที่เราจะแบบหยุดออกกำลังกายนะคะอันนี้เราอาจจะ cool down กับตัวเองอาจจะแบบเอามาสก์หน้าก่อนนอนฟังเพลงเบาๆหรือหลายคนอาจจะเลือกที่จะฝึกสมาธินะคะหลายคนอาจจะแบบเขียน journal หรือเขียน diary เพื่อแบบเหมือนทิ้งทุกอย่างในความไม่สบายใจหรือความสุขอะไรต่างๆของเราเนี่ยทิ้งลงไปให้มันจบกับวันนะคะอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนแต่มันก็จะทำให้คุณภาพการนอนของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นข้อ5นะคะเราจะมีพลังมากขึ้นก็ต่อเมื่อเราตามหาแรงบันดาลใจของตัวเองให้เจอนะคะอันนี้มันยิ่งกว่าการ boost energy นะคะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ตามนะคะเราจะต้องหาจุด trigger point ของตัวเองว่าเฮ้ยจุดนี้แหละที่จะทำให้เรากระเด้งจากเตียงแล้วก็มาทำงานนะคะซึ่งส่วนตัวของเอมเนี่ยจุดที่ทำให้รู้สึกว่าเป็น trigger point เลยว่าวันนี้แบบแม้ว่าจะเหนื่อยจะล้าขนาดไหนแต่พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราจะได้คุยกับลูกค้าเฮ้ยวันนี้เราจะได้ขายวันนี้เราจะได้เสนอขายอะไรบางอย่างให้กับลูกค้านะคะเราก็จะรู้สึกมีแรงฮึดแล้วก็พร้อมที่จะวิ่งเข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้วก็มาพร้อมทำงานนะคะหรือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยงานมันยังหาเรื่อง inspire ไม่ได้ลองหาเรื่องส่วนตัวที่มัน inspire คุณได้นะคะเช่นแบบอ่ะวันนี้แรงบันดาลใจของฉันคือการได้ออกกำลังกายตอนเช้านี่แหละวะก่อนจะทำงานมันจะได้ทำให้ฉันมีพลังมากขึ้นหรือว่าในเรื่องส่วนตัวก็คือคุณสามารถที่จะทำความสะอาดบ้านโต๊ะทำงานให้มันเรียบร้อยก่อนที่คุณจะเริ่มงานได้ลองหาแรงบันดาลใจจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันจะทำให้แบบเกิดแรงบันดาลใจที่มันใหญ่ขึ้นนะคะหรือว่าสร้างmotivation ในแต่ละวันของคุณให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันถ้านึกถึงสิ่งนี้มันจะมี inspiration หรือว่าคุณจะนึกถึงว่าเฮ้ยต้องขยันทำงานขยันเก็บเงินเพื่อที่ว่าปลายปีนี้เนี่ยจะได้ไปเที่ยวดีๆจองที่พักดีๆหรือว่าได้ไปทานอาหารดีๆแบบที่เราอยากนะคะอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิด inspiration แล้วก็ เอาหน้าอีกนิดเดียวนะคะเดี๋ยวจะได้ทำอะไรในสิ่งที่เราชอบแล้วนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆมันก็มีหลายวิธีที่จะสร้าง motivation ในแต่ละวันของเราได้นะคะเช่นใกล้สิ้นปีแล้วเราอาจจะลองมาวางแผนชีวิตในด้านต่างๆดูว่าเฮ้ย long term goal ของเรามันยังเป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่ามันมีอะไรที่มันปรับเปลี่ยนไปนะคะหรือว่าลองสร้างภาพตัวเองในอนาคตดูสิว่าเราเห็นภาพตัวเองในอนาคตอย่างใน1ปีข้างหน้านี้เราเห็นตัวเองมีอะไรนะคะแล้วเหมือนเป็นการแบบสะกดจิตตัวเองไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยฉันจะมีสิ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือน เป็นการสร้าง motivation ให้ลึกลงในระดับแบบจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ก่อนนอนเนี่ยก็ลองนึกถึงเห็นภาพตัวเองว่าเห็นตัวเองในรูปแบบไหนนะคะ แล้วก็คิดทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ มันก็จะเหมือนสร้างแรงบันดาลใจใต้จิตสำนึกของเรา แล้วก็ทำให้แบบเราเนี่ยเห็นเป้าหมายที่มันชัดเจน และว่าเราจะเดินไปยังไง เพราะเราเห็นภาพตัวเองในอนาคตได้อย่างชัดเจนแล้วนั่นเองนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะเป็นสายนักอ่านนะคะ คุณอาจจะไปหา quote ที่คุณชอบ แล้วมาเขียนแปะป้ายไว้หรือจะทำเป็นเคสนะคะ ว่าเฮ้ยฉันจะ quote คำนี้เอาไว้ จะได้แบบรู้เลยว่านี่คือ inspiration quote ของเรานะคะ หรือว่าคุณจะดูหนังที่มันสร้างแรงบันดาลใจ หรือฟังเพลงที่รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันฮึกเหิม มันทำให้เราแบบรู้สึกมีพลังที่จะก้าวต่อ หรือว่าคุณอาจจะเป็นสายของคนที่ชอบอ่านอัตชีวประวัตินะคะ ของคนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือว่าชอบฟังเรื่องราวของคนที่กว่าเขาจะผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาได้ จนประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะคะ อันนี้ก็ลองไปหาสไตล์ของแต่ละคนว่าเฮ้ยชอบหาแรงบันดาลใจ ผ่านช่องทางไหนหรือในรูปแบบไหนนั่นเองนะคะ นิสัยที่6นะคะ คุยกันบ่อยมากก็คือเรื่องออกกำลังกายนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพยายามออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ซึ่งมันก็แน่นอนพอมันออกกำลังกายเนี่ย เวลาที่เราออกกำลังกายหนักๆเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่เรากำลังจะกินของอะไรอ้วนๆหรืออะไรที่มันแบบแคลอรี่มันสูงๆเนี่ยเราจะนึกถึงว่าเฮ้ยกว่าเราจะออกกำลังกายแล้วก็ burn สิ่งเหล่านี้ออกเนี่ยเมื่อวัดเป็นชั่วโมงของการออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันใช้เวลา2ชั่วโมงเต็มๆเลยนะที่จะ burn สิ่งเหล่านี้ออกนะคะมันก็จะเป็นอาจจะเป็น option ที่ทำให้เราอะเริ่มจะกินอาหารที่มัน healthy มากขึ้นนะคะแล้วการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้แบบเฮ้ยจิตใจมันดีขึ้นมากๆจริงๆนะคะความเครียดก็แบบลดลงแล้วก็เพิ่ม productivity ในการทำงานของเราได้ด้วยนะคะอันนี้ใครที่ยังไม่เคยลองต้องไปลองดูสักครั้งนะคะแล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่เป็นสายออกกำลังกายเลยฉันแบบห่างไกลมากคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักๆก็ได้นะแค่คุณแบบเปลี่ยนจากการนั่งๆนอนๆของคุณแบบทำงานเสร็จนั่งๆนอนๆดูซีรีส์เนี่ยลองเปลี่ยนมาขยับตัวเล็กๆน้อยๆดูนะคะมันก็มีช่วงจังหวะที่ส่วนตัวเองก็ขี้เกียจเหมือนกันจากวันที่แบบเราเหนื่อยมากๆเลยแล้วเลิกงานดึกมากๆเนี่ยเราก็รู้สึกโอ้ไม่มีแรงจะไปออกกำลังกายแล้วหรือว่าถ้าออกกำลังกายเวลานี้มันจะต้องตื่นแน่นอนโหเสร็จงาน 5 ทุ่มนะคะออกกำลังกายมันไม่น่าจะแบบไหวเอาเวลาไปนอนดีกว่านะคะแต่ว่าเอมก็จะเลือกแบบคลิปสั้นๆสัก5นาที10นาทีก่อนอาบน้ำนะคะเช้าหรือเย็นอย่างเงี้ยก็ออกสักนิดนึงให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายมันได้ยืดเหยียดหรือว่าแบบได้ขยับตัวบ้างจากการที่เรานั่งมาทั้งวันแล้วอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้เราอะรู้สึกว่ามันมีพลังมากขึ้นดีกว่าแบบทำงานเสร็จแล้วก็นั่งแบบนี้นะคะเขาบอกว่ายิ่งเราอะ active มากเท่าไหร่พลังของเราก็จะยิ่งมาเท่านั้นแต่ยิ่งเรานั่งนั่งนอนนอนไม่ทำอะไร นะคะ พลังงานมันก็เหมือนจะถูก drain ออกไป มันก็จะทำให้เรารู้สึกเฉื่อยแล้วก็เหนื่อยมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง stay active มากขึ้นนะคะ ถึงคุณจะไม่ออกกำลังกาย แต่ก็พยายามขยับตัวให้ได้มากที่สุด หรือเลือกที่จะเดินนะคะ แทนการขับรถอะไรแบบนี้ และจริงๆแล้วอย่างเรื่องความเครียดก็เหมือนกันนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เราเหนื่อยมากๆ เราเครียดมากๆเนี่ย เรามักจะแบบโอ้ยอยากจะทิ้งตัวลงบนโซฟา แต่พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยแทนที่เราจะทิ้งตัวลงบนโซฟาเนี่ยเราลองไปหาคลิปออกกำลังกายที่เราชอบนะคะ อย่างที่เอ็มเคยเล่าให้ฟังแล้ว เวลาเครียดมากๆ หรือโกรธใครมากๆ หรือมีคนที่ทำให้เราไม่พอใจมากๆเนี่ยนะคะ เอ็มจะเลือกออกกำลังกายเป็น kickboxing นะคะ มันคือการต่อยมวย ต่อยลมนี่แหละ แต่ว่าเวลาที่เราปล่อยหมัดออกไปหรือเราฮุกหรือเรา uppercut ไปเนี่ยนะคะ มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันได้ปลดปล่อย มันได้แบบ release ความเครียดต่างๆนะคะ แล้วพอยิ่งเหงื่อออกนะ จะยิ่งรู้สึกดีมากขึ้นนะคะ อันนี้ลองไปหาสไตล์ของคุณดูว่าเฮ้ยคุณเจอการออกกำลังกายแบบไหนที่มันแบบถ้าเครียดมากๆแล้วได้ทำสิ่งเนี้ยจะรู้สึกหายโกรธเครียดน้อยลงแล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะแบบต่อยมวยจริงๆ ต่อยกระสอบทราย แล้วก็นึกถึงแบบไอ้คนที่แบบพูดกับเราไม่ดีทำให้เราไม่พอใจ แล้วต่อยเราก็อาจจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่าได้แบบ release ความไม่พอใจหรือพลังลบต่างๆออกไปนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคหรือว่าสไตล์ของแต่ละคน แต่อันนี้เอมลองแล้ว แล้วมันรู้สึก work มากๆเลยนะคะ ใครจะไปทำตามก็ไม่ห่วงนะคะ ข้อที่7นะคะ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า play hard play often นะคะ ก็คือหาเวลาเล่นบ้าง แล้วก็เล่นให้บ่อยขึ้น ถ้าเราสังเกตเนี่ย เจ้าเด็กตัวเล็กๆนะคะ ลูกๆหลานๆของเราเนี่ย เฮ้ยพลังงานเขาเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเล่น เขาหัวเราะ เขาแบบตลก เขาสนุกแบบเต็มที่ของเขานะคะ แต่พอเวลาที่เราโตมาเรื่อยๆ ด้วยภาระ ด้วยหน้าที่ ด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่มีเวลาที่จะได้เล่น ไม่มีเวลาที่จะมาทำอะไรที่มันแบบไร้สาระ แต่ว่าธีมค่ะ คือต้องขอพื้นที่เล็กๆให้เรายังได้เป็นเด็กอยู่ ลองหาอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยมันสนุก มันตลก เราอาจจะเล่นมุกกับคนในบ้าน หรือดูรายการที่มันตลก หรือว่า perk ของคนที่มีลูกๆหลานๆเนี่ย ลองเล่นกับลูกหลานดูนะคะ เราจะเห็นความสนุกของเขา เราจะได้เรียนรู้จากเขาว่า เอ้ยจริงๆแล้วการเป็นเด็กนี้มันดีนะ เขาไม่เห็นต้องคิดอะไรซับซ้อนเลย อาหารอร่อยก็ยิ้ม ไม่อร่อยก็คายออกหรือว่าแบบเฮ้ยเล่นอันนี้แล้วสนุกเราชอบ ก็สนุกกับมันให้เต็มที่ ไม่ชอบก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะได้เรียนรู้จากลูกๆหลานๆของเราเนี่ยแหละว่าเขาใช้ชีวิตแบบไหน แล้วลองมองย้อนกลับไปว่าในช่วงวัยหนึ่งอะเราก็เป็นแบบเขานะ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอย่างทุกๆวันนี้ที่เราเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหาเวลาที่เราจะได้มีโอกาสที่จะได้เล่นได้สนุกบ้างนะคะ บ้าง เราอาจจะสนุกตลกอะไรตลอดเวลาไม่ได้ แต่หาเวลาให้เราได้สนุกสนานกับชีวิต ได้ตลก ได้หัวเราะให้บ่อยขึ้นนั่นเองนะคะ และสุดท้ายเขาก็บอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดลงมือทำจ้ะ ทำเลยตั้งแต่วันนี้ ลองเลือกมาสักนิสัยหนึ่งที่คุณอยากจะแก้ไข แล้วลงมือทำเลยนะคะ อย่างถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยการนอนนี่แหละเป็นปัญหาของคุณที่จะทำให้ไม่มีพลัง คุณเหนื่อยๆล้าๆให้ไปแก้สักเรื่องหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเรื่องอื่นๆมันจะตามมานั่นเองนะคะ อันนี้จบจากบทความแล้วแต่ว่าแอบแถมโบนัสนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของเอมก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีภาระครอบครัวนะคะ มีลูก มีสามี มีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแล แต่ใดๆก็ตามนะคะ เราจะต้องมี me time หรือว่าเวลาของตัวเราเอง ให้เวลากับตัวเอง เช่นฝากลูกไว้กับพ่อแม่เรา ฝากลูกไว้กับสามี แล้วเราขอไปใช้เวลาส่วนตัวที่ให้รางวัลกับตัวเอง ให้เราได้หยุดพัก ให้เราได้มีเวลาอ่านหนังสือดีๆสักเล่ม หรือให้เราได้ไปสปาไปนวด หรือว่าไปแช่น้ำอุ่นไปมาร์กหน้า หรือเปิดเพลงอะไรผ่อนคลายสำหรับตัวเองสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยภาระหน้าที่มันไม่ได้หนักจนเกินไปหรือขอสักวันหนึ่งที่ฉันได้ไปช้อปปิ้งกับเพื่อนได้ใช้เวลาเหมือนที่ฉันยังสาวๆก่อนที่ฉันจะมีภาระครอบครัว เราควรจะมีเวลาเหล่านี้บ้างให้กับตัวเองนะคะสำหรับคนที่มีภาระครอบครัว หรือว่ามีภาระงานหนักๆแล้วก็หลงลืมเวลาที่จะดูแลตัวเองไปนะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ขอแค่สักครึ่งวัน 1 ชั่วโมง หรือดีที่สุดคือเต็มๆวันให้กับตัวเองให้ตัวเองได้พักนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะช่วยคุณผู้ฟังได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำแล้วก็ลงมือทำมันหรือเปล่านะคะ แน่นอนเราก็น่าจะรู้จักตัวเองได้ดีที่สุดว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพลังงานเราหดหายไปกับสิ่งเหล่านี้ก็ลองปรับไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เราเคยพูดกันใน EP ที่แล้ว EP ที่ 87 นะคะว่าเฮ้ย small win ทำเรื่องเล็กๆให้มันสำเร็จ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน การเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนกันได้ข้ามคืนนะคะ ก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆค้นหาค่อยๆทดลองไป แล้วก็หวังว่านะคะ คุณผู้ฟังจะเจอนิสัยที่แบบเฮ้ยพอเราเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy นะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ มีเรื่องไหนที่อยากจะรู้ที่อยากจะฟังหรือว่าอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อย ก็สามารถที่จะ DM นะคะ มาคุยได้ทั้งใน Infinity Page นะคะ หรือว่า Keep Me Busy Facebook Page หรือว่าใครเป็นสาย Blockdit ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เราลงทุกๆวันศุกร์เลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ